คุณแพรวทานิกากันหน่อยแล้วกันนะคะ ฝากข้อความถึงชายชาวต่างชาติที่หยิบเอาสินค้าที่ร้านไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการฟาดเคราะห์รับปีใหม่ค่ะ กับกรณีของคุณแพรวทานิกานะคะ ที่ร้านของเจ้าตัวสาขาหนึ่งค่ะ มีชายชาวต่างชาติแซงทำเป็นลูกค้าค่ะ แล้วก็มาหยิบแว่นตาเอาไปดื้อๆโชคดีนะคะ ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน ตัวคุณแพรเองค่ะ ก็ออกมาโพสต์ข้อความตามหาชายคนนี้ แล้วก็ได้ทำการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับขอด้วยค่ะว่าให้นำกลับมาส่งคืนด่วนค่ะ ล่าสุดทีมข่าวของเราค่ะได้พูดคุยกับคุณแพรถึงเรื่องนี้นะคะ เจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่าอย่างที่เห็นตามคลิปเลยค่ะว่าแว่นหายไป ชายคนนี้เข้ามาในช็อปแล้วก็ทำเหมือนว่าเป็นลูกค้า
ครับ
แล้วก็หยิบไปใจก็อยากจะมองในแง่ดีว่าเขาเผลอหยิบไป แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยเอามาคืน เดี๋ยวฟังจากปากคุณแพรค่ะ
ใช่ค่ะก็คิดว่า ทางเราไม่แน่ใจเพราะว่า ดันประจวบเหมาะกับตอนที่ พนักงานร้านไปพักทานข้าวก็เลยไม่รู้ว่า มีการ อย่างไร ตอนเห็นกล้องเนี่ย ก็คือพอค่ะ พนักงานที่ร้านทานข้าวเสร็จอะค่ะกลับมาที่ร้านคือเขาเป็นคนขี้สังเกตอยู่แล้วเขาเห็นเลยว่าแว่นหายก็คือมีการแบบโอเคเช็ค ก็รู้ตอนนั้นแหละค่ะ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเผลอหยิบไปก็อยากให้เอามาคืน แล้วก็เราก็มีการปรึกษาทางก็ โปรโตคอลตามกฎหมายทุกอย่างอะค่ะ ที่เอาลงอะเพราะอยากให้เห็นว่ามัน ไม่ควรทำเนาะแล้วเป็นในช่วงแปลว่าทุกคนก็ หลักๆเลย ตอนนี้อยู่ในวัดด้วยก็เราคนทำมาหากินเนาะคนพุทธด้วย มันไม่ใช่สิ่งที่ที่มันเป็นตัวอย่างกับสังคมหรืออะไรที่สร้างสรรค์นะคะอยากจะให้มองเป็นเชิงนั้นมากกว่า